สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือรายการไทยถวิลนะคะ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับวันวานที่น่าประทับใจ และเราอยู่ตอนนี้นะคะคือร้านนนทรีค่ะ มาที่นี่เพื่ออะไรเหรอคะ ก็พบกับผู้ชายคนนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของบทเพลงเหล่านี้
ผู้จำเรื่องนางมองกองเกรงไว้สักกันเก่งกาจตัดคุณพล ฮ่า ฮู้ฮ่าทุกคนระบือหรือไปใครใครมากันสยบใจเยอะอาจฮ่าฮู้ฮ่ายกทัพราวีตะลุยบุกลาลุกทุกดินแดนทุกแดนใจกลัวจนตัวสั่นไม่หันมาดูต่างคนยอมกลัวว่าเขาคือราชสีห์
หยุดเอาไว้โลกไม่หยุดหมุน ฉันกับคุณคงไม่จากกัน
เอาละค่ะ และนั่นก็คือพี่จี๊ดสุนทรสุจริตฉันท์แห่งวงรอยัล สไปรท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะพี่จี๊ดสวัสดีตัวจริงหล่อมากค่ะ พี่จี๊ดค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะให้เอ่อจำกัดคำสั้นๆของวง รอยัล สไปรท์ แล้วจะสื่อถึงอะไร
วันนี้ดีใจได้คุยนะฮะกับไทยถวิลนะครับซึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนรุ่นเก่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับคนรุ่นใหม่ก็ได้หรือเชื่อมไปหาคนที่รุ่นเดียวกันกับผมหรือใกล้เคียงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ถ้าถ้าจำได้ภาพของ Royal Sprites ก็คือวงดนตรีที่เนียบตลอด
อืม
แล้วก็เล่นเพลงฝรั่งก็เนียบเล่นเพลงไทยของตัวเองก็เฉียบแล้วก็เขามุ่งมั่นที่จะทำอะไรให้ดีที่สุดอยู่เสมอก็
ค่ะ ค่ะ
Royal Sprites ทีมที่เนียบที่สุดทีมหนึ่งของประเทศไทยครับ
นี่คือคำจำกัดความนะคะ คือวงที่เนียบนะคะ คือสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีใครไม่รู้จักวงนี้แน่นอนค่ะ
อืม
แล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
วงเนี่ยมีอัลบั้มกี่อัลบั้มคะ
โดยไม่รวมซิงเกิลหรือว่าแผ่นที่ออกโดยไม่เป็นเต็มอัลบั้มนะครับยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
อัลบั้มครับ
ไม่เจ๋งจริงไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ต้องขอบอกนะคะ แล้วออกมาหลายอัลบั้มขนาดนี้พี่มีเพลงที่ชอบบ้างไหมคะ ประทับใจอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอน เราต้องบอกว่าเรารักลูกของเราทุกคนฉันใดก็มีความรักเพลงทุกเพลงของเราฉันนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่เพลงของเราเนี่ยจะสามารถไปทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีหรือความสุขหรือความสนุกกับใครได้เพียงใดเท่าใดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบของเพลงนั้นซึ่งมันอาจจะโดนกลุ่มนี้ไม่โดนกลุ่มนั้นเดินกลุ่มนั้นไม่โดนกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่ามีมีเพลงที่โปรดของหลายๆคนแล้วก็เพลงโปรดของผมเพราะว่า
ของพี่เลยใช่ไหมคะ ค่ะ
มันมันสร้างอะไรดีๆให้กับชีวิตนะครับมีบ้าง
แล้ววันนี้เนี่ยรายการไทยถวิลจะได้ฟังเพลงสดๆจากพี่จี๊ดไหมนะ
เออมันก็น่าจะได้ฟัง
เพลงที่พี่โปรดเลยเนี่ยค่ะ
ครับเอ่อในยี่สิบเอ็ดอัลบั้มเนี่ยมันก็ เยอะนะฮะอัลบั้มละสิบกว่าเพลงสิบกว่าเพลงเนี่ยแต่ที่ที่เราร้องกันสนุกสนานทุกๆคนก็อาจจะจำได้นะครับเช่นเพลงแรกที่ผมดังเปรี้ยงขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับก็คือเจงกิสข่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮู้ฮะฮู้โอ้โหมันมากเลย
โอ้โห พี่คะ
โอ้โหมัน
ขออีกนิดนึงได้ไหม
โอ้มันมีต้องมีแบบระเบิดมีควันมีพลุมีอะไรต่างๆแบบ
<laughs> หนูกำลังสนุกเลยค่ะ อ๋อ
อลังการนะแบบตึงตังโครมครามมากเลยมันเป็นการเปิดตัวอย่างตื่นเต้น
ค่ะ อือหือ
ฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำเรื่องราวต่างๆเช่นอาลีบาบา เจงกิสข่านก็ตื่นเต้นอาลีบาบาก็มันนะครับ
ซึ่งสมัยโน้นถือว่าท้าทายมากนะคะ
ท้าทายครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราเปิดอย่างนั้นออกมาแต่งเพลงของตัวเองนะครับเป็นชื่อเพลงสวยในซอย
ค่ะ อ๋อหนูเคยได้ฟังแล้ว
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยหนูเดินผ่านตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
ในซอยออกมานะครับและกว่าจะถึงปากซอยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนในซอยหนุ่มๆในซอยจะร้องเพลงสวยในซอยกันกระหึ่มทั้งซอยเลย
ซึ่งปัจจุบันดารานักร้องนะคะปัจจุบันยังเอามาร้องอยู่เลย cover ใหม่ๆอยู่เลยค่ะค่ะเป็นเพลงที่อมตะมาก
อ๋อเลยฮะ อ๋อเลยครับ ครับก็เรียกว่าเป็นเป็นเพลงประจำปากที่โกเลยอ่ะ
ๆใช่ไหมคะ
ทุกซอย
อืม
แล้วก็เพลงที่ดังมากที่สุดเช่นเพลงรักสิบล้อต้องรอสิบโมง
ค่ะ ดังจริงค่ะดังจริงดังจริงค่ะดังจริง
ซึ่งเป็นเพลงได้รับรางวัลนะครับทุกคนก็จำได้
ใช
และอื่นๆอีกมากมายครับแต่เพลงที่ผม
่ ค่ะ
ยังอยู่ในในความทรงจำของทุกคนแล้วก็ยังร้องอยู่ในปัจจุบันนะครับก็คือเพลงให้
ค่ะ ค่ะ อ๋อจะถามอยู่พอดีว่าเห็นเพลงที่ชอบเนี่ยของคนทั่วไปจะเป็นเพลงเร็วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเพลงช้าล่ะที่พี่ชอบก็น่าจะเป็นเพลงนี้ถูกไหมคะ
ก็มีคนขอหลายเพลงแต่เพลงที่เป็นเพลงให้เป็นเพลงที่ผมเป็น original เป็นต้นต้นฉบับ
ค่ะ
ซ่อนไว้ บอกใครไม่ได้ ท่าทีหัวใจที่แอบไปรักเธอ ห้ามใจ ไม่ไปใส่เธอ กลับคิดถึงเธอรักเธอมากทุกวัน
แล้วหลังจากที่เราร้องไปแล้วเนี่ยก็มีนักร้องอีกมากกว่าสิบคน นำไปร้องท่านที่ร้องเพลงนี้มีท่านศิลปินแห่งชาติ
ค่ะ
สุเทพวงศ์กำแหง มีคุณสุชาติชวางกูลเนี่ยถือว่า
ค่ะ
ก็เป็นนักร้องชายที่รุ่นใกล้เคียงกันนะครับ
ที่สุดแล้วค่ะที่สุดแล้วค่ะ
ก็ก็เอามาร้องนะครับและยังมีอีกหลายคนนั่นเป็นสิบเลยครับเอาเพลงนี้มาร้องก็ยอมรับว่าปัจจุบันเพลงนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่
ใช่ค่ะ พี่คะขอสัก ท่อนฮุกสักท่อนหนึ่งของเพลงนี้ได้ไหมคะ
ฮะ ซ่อนไว้ บอกใครไม่ได้ ถ้าที่หัวใจ ที่แอบไปรักเธอห้ามใจ มีไปใส่เพอ กลับคิดถึงเธอรักเธอมากทุกวัน ซ่อนไว้ บอกไปกลัวเศร้า ถ้าไม่รักเราปวดร้าวชีวันหยุดไม่ได้แล้ว
พี่ค่ะแต่งงานกับหนูไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เพลงเพราะนะฮะ
พี่แบบมีเสน่ห์มากอะคือ
เพลงเพลงเขาเอื้อให้เราได้แสดงอารมณ์
ไม่ ฟังแล้วมันรู้สึกว่าถ้ามีใครสักคนร้องเพลงนี้ให้เราอะค่ะ
ครับ
หนูแทบจะแบบละลาย
ครับ
แล้วหนูอยากทราบว่าเวลาที่ผ่านมาที่พี่อยู่ในถนนเส้นทาง
ครับ
ดนตรีนี้นะคะ
ครับ
อะไรที่พี่ประทับใจในแฟนคลับของพี่บ้างคะ
โอ้มัน มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่นึกไม่ถึงนะครับเช่นเวลาที่เล่นคอนเสิร์ตเนี่ยพอเราขึ้นไปบนเวทีแล้วเนี่ยนะครับปุ๊บ เรามองเห็นไปข้างล่างเลยครับเราเห็นคนดูเนี่ยนั่งอยู่เต็มหอประชุมไปตั้งแต่ หน้าชิดเวทีนะครับยาวไปจดข้างบนเลยนะครับข้างหลังข้างๆเลยเต็มไปหมดเลยแบบแน่นไปหมดเลยอ่ะ นั่นทึ่งอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ทันใดที่เขาเปล่งเสียง กรี๊ดออกมาพร้อมๆกันอ่ะ มันแบบมันกรี๊ดเข้าไปในในหูเนี่ยจนกระทั่งหูดับฮะไม่ได้ยินอะไรต่อไปแล้วหูดับไปเลยดับไปเลยนะครับ
หูดับเลยเหรอคะ โอ้โห คนชมที่มาชมคอนเสิร์ตเยอะที่สุดที่กี่คนนะพี่
เรานับจำนวนไม่ได้แต่ถ้าสนามมันใหญ่เท่าไหร่เนี่ยเราก็คงจะบรรจุสนามของคนนั้นน่ะเต็มทั้งหมด
ค่ะ
เสมอและเราเล่นแต่ละครั้งแต่ละตอนผมคงประทับใจที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวีย
ฟังกันนะคะฟังไว้นะคะฟังไว้
นะครับ ก็ก็ประทับใจขนาดที่เรียกว่าประทับใจจนกระทั่งรู้สึกว่าความน่ารักความเอ่อเป็นเป็นพิเศษของที่เนี่ย
ค่ะ
ก็ที่หนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นที่เดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่แรก
ค่ะ
พอผมเริ่มต้นเนี่ยผมเข้าไปเล่นที่ในโรงเรียนปุ๊บเนี่ยโอ้โหกรี๊ดกรี๊ดแบบหูดับเลยนะครับสตรีวิทย์
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดแล้วถ้าสมมุติว่าไปต่างจังหวัดนะครับ
อ่าฮะเต็ม
ใต้เหนือตะวันออกแม้กระทั่งกาญจนบุรีเข้าไปในไร่อ้อยนะครับ
ค่ะ
เราเราเห็นเราเห็นรถสิบล้อเนี่ยครับ
ค่ะ
มาเป็นแบบ
จะมา
เต็มหมดเลย
โอ้โห
อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องที่แบบน่าตื่นเต้นมาก
Amazing
แล้วสิ่งที่ยังอยู่ในความทรงจำเนี่ยนะครับคือทุกจังหวัดที่ไป
ค่ะ
เรายังมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับจังหวัดนั้นไม่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม
คือมันเป็นความทรงจำที่แบบ มันหาซื้อไม่ได้นะคะคุณผู้ชมมันเป็นความทรงจำที่แบบอยู่ในใจแล้วก็อิ่มเอมทุกครั้งที่นึกถึงถูกไหมคะ
ครับครับ นึกถึงแล้วอิ่มเอมโอ้ดูพูดดีอ่ะดูเป็นพิธีกรที่แบบถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ จริงๆขอบคุณมากค่ะ
เก้กระลองกับกับกับคนที่มาให้สัมภาษณ์นะครับทำให้ผมแบบหลุดอ่ะ
ใช่ ขอบคุณ
หลุดจากการที่เป็นพิธีการแบบนั่งเรียบร้อยหลุดแล้วใช่ไหมแบบไปไปแบบเป็นธรรมชาตินะครับ
คือพี่กันเองด้วยไงพี่คะหนูขอยืนนิดนึงได้ไหมคะยืนยืนนิดนึงค่ะขอยืนนิดนึง
ยืนผม นี่ผมยืนแล้วอ๋อเหรออ๋อ
ยืนนิดเดียว หันหลังนิดนึงค่ะหันหลังนิดนึงนะคะ
โอเค โอเค
คุณผู้ชมค่ะหล่อไหมคะหุ่นดีไหมคะหุ่นดีมากพี่ค่ะพี่พี่พี่
เฮ้ย คุณ คุณบังคับให้ผมยืนผมไม่สามารถยืนได้นะผมสามารถที่จะทำได้แค่นี้เท่านั้น
ไม่ พี่หล่อมาก คือด้วย เวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่ทำให้พี่เขาแบบเปลี่ยนแปลงอะไรไปเลย อะไรเป็นเคล็ดลับบอกหนูมาเดี๋ยวนี้ บอกหนูมาเดี๋ยวนี้ เพราะว่าหนูอายุขนาดนี้หนูจะไปแล้วค่ะพี่คำถามสุดท้ายเลยค่ะ
ครับ ค่ะแล้วค่ะ
สมมุติว่าเราจะต้องติดตามผลงานพี่เนี่ยค่ะ
ครับ
ต้องติดตามทางไหนบ้างคะตอนนี้
เอ่อมีคำพูดคำหนึ่งที่บอกว่าเราไปร้องเพลง เราก็สามารถไปพบกับทุกๆคนได้ใช่ไหมครับที่อยู่ของผมเบอร์โทรศัพท์ของผมก็ทางรายการที่มีอยู่แล้วแล้วก็มันต้องมีวิธีหนึ่งที่เราจะต้องมีออฟฟิศของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ใช้ร้านนนทรีรีสอร์ทแห่งนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งสถานที่ตั้งก็คืออยู่หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ข้างสมาคมนิสิตเก่าเกษตรนะครับตรงข้ามโรงแรมมารวยใกล้กับ
ค่ะ ค่ะ
กรมป่าไม้
ซึ่งคือสถานที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เองนะคะ
ฮะฮะซึ่งก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะ
บรรยากาศ ดีมากค่ะคุณผู้ชมอาหาร คือกี้ต้องบอกเลยนะคะว่าครอบครัวกี้ต้องมานะคะ
สิ่งที่เป็นความประทับใจ
ค่ะ
เมื่อตอนที่ไปทำงานพืชสวนโลกเมื่อปีที่ ห้าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมเป็น organizer ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ผมไปร่วมจัดงานคอนเสิร์ตด้วยความประทับใจที่อยู่ที่เมืองเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีแม่ไม้ต้นไม้ดอกไม้แล้วก็อะไรต่างๆรวมทั้งดอยสุเทพด้วย
ค่ะ มันนั่งแล้วมันชิลนะคะ
ถ้ามันดีอ่ะ
มันไม่อึดอัดในการรับประทานอาหาร
แล้วเราเราจะไม่ชอบควันบุหรี่เราจะไม่ช่
ใช
อบกลิ่นอับเราจะไม่ชอบอะไรต่างๆผมก็เลยกลับมาแล้วก็ไม่นานเราก็พบร้านนี้แล้วเราก็ทำขึ้นมากลายมาเป็นสิ่งที่มันเป็นมันเป็นสิ่งที่อยู่ในเมือง
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนเหมือนกับมันเป็นต้นไม้เป็นแม่ไม้ดอกไม้
พี่ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ มันใช่เลยค่ะพี่ หนูเข้ามาแล้วมันใช่อย่างที่พี่พูดทั้งหมดเลย
ครับ นะมันมันเหมือนกับร้านร้านหนึ่งที่เชียงใหม่ฮะครั่บครับ
ค่ะมันรู้สึกได้ ใช ก็วันนี้นะคะ เราได้ทั้งความสนุกความรู้ความประทับใจนะคะ ที่ได้มาเจอพี่จี๊ดนะคะหวังว่าพี่จี๊ดอ่ะก็คงยังเป็นขวัญใจของเราตลอดไปนะคะแล้วก็หนูจะติดตามผลงานพี่จี๊ดตลอดไปนะคะขอบคุณพี่จี๊ดมากนะคะ
ขอบคุณน้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรายการ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เชิญนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จี๊ดมากนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้ถวิลถึงวันเก่าๆที่น่าประทับใจแบบหอมปากหอมคอนะคะ ส่วนอาทิตย์หน้าเราจะไปถวิลถึงอะไรพฤหัสหน้าเจอกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย อาทิตย์หน้าเจอกันค่ะ